ถ้าไปที่จังหวัดพิษณุโลกเราจะซื้ออะไรเป็นของฝากดีนะ
โอ้เมนูปลาเหรอเพราะมีแม่น้ำอยู่
หมี่ซั่วเลยพี่อูใช่หมี่ซั่วเนี่ยแหละเขาเป็นของฝากของที่ระลึกที่แบบเวลานักท่องเที่ยวไปพิษณุเนี่ยเขาต้องซื้อกลับมา
มีซั่วเลยเหรอ เหรอ
แล้วพาณิชย์ของจังหวัดพิษณุโลกนะคุณผู้ชมเตรียมที่จะผลักดันร้านหมี่ซั่วคูเมืองให้เป็นร้านอาหารธงฟ้าราคาประหยัดด้วยนะคะพี่อูคะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดพิษณุโลกกันเลยและร้านนี้เลยค่ะกับร้านอาร์ตผัดหมี่ซั่วคูเมืองถนนพระลืออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยคุณอุบลรัตน์สินตระกูลนะคะพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยติดป้ายธงฟ้าอาหารราคาประหยัดเพื่อสนับสนุนร้านที่จำหน่ายอาหารที่มีส่วนประกอบหมี่ซั่วซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิษณุโลก
เอาเหรอ น่ากินมาก
น่ากินเนาะคุณผู้ชมหมี่ซั่วเราเพิ่งรู้เนาะเขาเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะพี่อู๋ใครที่มาที่พิษณุโลกเขาต้องซื้อกลับไปเป็นของฝากนะคุณผู้ชมอย่าลืมเวลาไปเนี่ยต้องซื้อกลับมาเลยเขาเลยเชิญชวนให้มีการทานผัดหมี่ซั่วแบบสดๆใหม่ๆซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกได้แนะนำร้านอาร์ตผัดหมี่ซั่วคูเมืองเพราะว่าร้านนี้เขาทำสดใหม่ทุกจานและมีหลายเมนูเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเมนูหมี่ซั่วสูตรดั้งเดิมหมี่ซั่วผัดขี้เมาหมี่ซั่วผัดกระเพราและเมนูที่คุณผู้ชมต้องสั่งเวลาไปร้านนี้ก็คือหมี่ซั่วจับนะคะทีนี้ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านอาร์ตหมี่ซั่วคูเมืองนะคะคุณพี่จีรศักดิ์นะคะได้เล่าว่าปัจจุบันเนี่ยสืบทอดความอร่อยมาจากมาม่าก็คือคุณอนงซึ่งประกอบอาชีพค้าขายผัดหมี่ซั่วมาเป็นระยะเวลากว่า
โอ้
25 ปีแล้วนะปัจจุบันนี้นะคะคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วก็เลยสืบทอดความอร่อยโดยการผัดหมี่ซั่วขายแต่เพิ่มเมนูให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมก็คือใส่เนื้อสัตว์ต่างๆรสชาติให้มีความเจ้มจนเข้มข้นจัดจ้านมากยิ่งขึ้นใครสนใจที่จะไปร้านอาร์ตผักหมี่ซั่วนะคะร้านเปิดตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหรือเบอร์ขึ้นแล้ว 082 034 5463 นะคะ
อีกหนึ่งของดีของเด็ดของพิษณุโลกนะฮะ
ใช่ค่ะร้านดังที่ทางพาณิชย์พิษณุโลกนี่เขาแนะนำเลยนะคุณผู้ชมเป็นร้านธงฟ้าราคาประหยัดค่ะ
อืม